สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอลลี่คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบหนุ่มไทยของเรากันบ้างครับ กับการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งวันนี้หนุ่มไทยของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะอุซเบกิสถานมาได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ครับ หนุ่มไทยของเรายอดเยี่ยมจริงๆ ชนะอุซเบกิสถานเป็นที่สองของกลุ่มได้ผ่านเข้ารอบ สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าหนุ่มไทยของเรายิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆครับ ยังยืนยันคำเดิมครับว่าหนุ่มไทยพัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากจริงๆครับ สิ่งที่แอดมินเห็นแล้วต้องยกนิ้วชื่นชมเลยก็คือ ทีมไทยเป็นทีมที่ไม่ยอมให้บอลตกลงพื้นง่ายๆเลย มีการรับเกมรับที่ดีมาก แล้ววันนี้ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สามต่อศูนย์ เซตแบบปังๆครับ มาเหนือเลย เป็นกำลังใจให้หนุ่มไทยของเรากันต่อ